แท้แดนสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกันนี่คือเจ้าเสือ แต่เราจะมาเปิดกล่องก่อนดีกว่านะครับ นี่คือเจ้า dog สุนัขนั่นเอง อุ้ยมันมีสองสีแต่วันนี้เราได้สีส้มแบบนี้นะครับ แค่น่าเปิดกันเลย
Dog.
กระดิกหูมีเสียงมีไฟ มีเพลงนะครับ ดูตัวต่อไป ตัวนี้อะไรครับ tiger ไป
Tiger.
แบบชนถอย ตัวนี้ seahorse
Seahorse.
มีเสียงมีไฟเหมือนกันนะครับมีไฟที่ตาด้วย นี่อันนี้ dinosaur
Dilophosaurus.
อันนี้เป็นสายพันธุ์ กินเนื้อ มีฉายแสงด้วย แต่ไม่รู้เป็นรูปอะไรนะครับ ต่อไปอันนี้ cow วัว
Cow.
มีไฟที่ตาร้องมอมอ ไว้ก่อน monkey
Monkey.
ตัวนี้ก็ buffalo
Buffalo.
zebra ม้าลาย
Zebra.
Crocodile
Crocodile.
จระเข้ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย